มา <coughs> ขอบคุณสำหรับดอกไม้ครับผม
ペリスティリウム総領を擁するコンコルディア王国は、
ใช่คนภาคคุโรเซนเซป่ะมั้งครับน่าจะใช่พี่จำไม่ได้เหมือนกัน
第二のアルテマ団が使用されるのを避けるため、
จานโจมตีว่ากันไปอ๋อโจมตีมาฝั่งนี้
自国領空及びスザク領であるルブルムの制空権防衛を開始した。
อ๋อ มันเป็นสงครามมากอะอยากกับ Call of Duty อะแบบมีมุมสูงแบบมีเดินทางตรงไหนตรงไหนมาด้วยนะโอ้โหสุดยอด
さらにコンコルディア王国は戦火拡大を憂慮し、
อ่ะฮะ
停戦への道を模索していたが、スザク側はそれを完全に拒否することとなる。
อ๋อได้กระจายความการต่อสู้ไปอีกอ๋อไม่ธรรมดา ฮะ ฮะ อ๋อนี่คือหมู่บ้านอ๋อเมืองของเราใช่อ๋อนี่เมืองของพวกเอ็มพายใช่ไหมเอ็มพายไอ้พวกที่มันโจมตีเรามันเป็นพวกกลุ่มฝั่งสุสคุใช่ฝั่งเต่าคะนองใช่ไหม
スザク領ルブルムの東部は未だ公国の占領下にあり、侵略に対する事実上の譲歩となる停戦を行うことは
เราเป็นฝั่งสุสคุใช่ไหมจำไม่ผิดฝั่งนกไฟอ่ะนกเพลิงของเขาอ่ะ
受け入れがたい事態である。
ขอบคุณน้องอินครูดนะที่ให้
スザク最高決定機関、
สัญลักษณ์ GG มาขอบคุณมากครับผมให้ดอกพังกินด้วยน่ารักจังเลยจุ๊บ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 
通称八石議会は、連日にわたり
ด่าเล่นเล่นไปจริงไม่ถึง10 นาที
奪還のための激しい議論を交わしている。
<laughs> พี่การบอกเล่นไม่ถึง20นาทีสุดยอดใช่ใช่สุดๆเลย เล่นกันนิดเดียวจริง cutscene ยาวยาวมาถูก พรุ่งนี้ให้จบเลยโอ้โหน้องเอาให้จบเลยเหรอ
現在の兵力では
ยากนะบอกไว้ก่อน อันนี้เป็นคาเดต
皇国との全面対決は
master เป็นอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์ใหญ่อะไรเงี้ย
厳しい状況と言わざるを得ないのでは。
อย่าบอกนะว่าต้องนั่งฟังมันคุยตลอดจนกว่าจะเลยดันได้เลยดันต่อไปอ่ะ
首都防衛と重要拠点の解放を最優先とし、
อ่ะฮะ
地方は切り捨てていくしかなかろう。
เราต้องทิ้งอะไรนะไอ
戦力の不足は
ไอที่ของเรา territory อะไรเงี้ย
物資で補えばいい。
เราจะไม่มีอะไรนะความเอาการความเหนือกว่าอะไรด้านลูซี่วานไปโอ้โหลูซี่อีกแล้ว
大型ではなかったとはいえ、王国はルシのうちに侵略してきた。
คำพูดแต่ละอันบอกตรงว่าแปลไม่ถูกจริง
ならば我が国も武士をもって報復を行えばよいのだ。
ถ้ามันบังอาจโยนดินใส่เราเราต้องสู้กลับไปอะไรเงี้ยอ๋ออยากจะมีเรื่องต่อว่างั้นอะไรเงี้ยอ่ะฮะ
面白いことを言う。ルシが議会の要求などで動くと思っているのか。
คิดว่าลูซี่จะยอมให้เราทำอย่างนั้นเหรออะไรเงี้ยอ๋อ
しかし、
ทำไมเรา
事実、我が国のクリスタルは敵国のルシによって
อ่ะ เวอร์มิลอนเบิร์ดคริสตัลถูกโจมตีอ๋อ
脅威にさらされた。
โดยศัตรูของลูซี่ก็เป็นอันตรายแล้วอ๋อ
このような状況であれ、彼らも嫌だというはずがなかろう。
ก็คือว่า
ルシがそのような原理原則に沿うのなら苦労はしない。
จะไอ้นี่อยากให้เรากลับไปสู้ต่ออะไรเงี้ยแต่ว่า พอไม่อยากให้เราสู้ว่างใช่ไหม
ルシはスザククリスタルの意志によってのみ動きます。
อือฮึ ลูซี่จะนำทางเราเท่านั้นนะฮะ
ここでルシについて議論をしても
อ๋อคือจะปกป้องอย่างเดียวจะไม่บวกเขาจะไม่สู้เข้าไปว่างั้น
解決にはならないでしょう。
เห็นถึงไม่ทั้งเกียร์เลย <laughs> ก็จริงกันนะ
発言よろしいかしら。
ก็ตีนยาวๆวันนี้ก็คุยกันยาว
確か首都解放作戦に当たった候補生は
นะ
クリスタルジャマーの影響を受けずに
อ๋อ คงเข้าใจด้วยอะไรเงี้ยอ๋อ
白虎ルシを撃退したと聞いています。
ว่ามี Crystal Jammer เราควรจะร่วมกับพวก
その魔導技術を使い、
White Tiger ลูซี่อ๋อก็คือฝ่ายพยัคฆ์ขาวใช่ไหมอะไรเงี้ย
同等の兵器を作れないのでしょうか。
อือฮึโอ้โหแค่เรื่องมาก็เต็มที่เลยจริงๆน้องโททาคูถามเกมอะไร Final Fantasy Type Zero ครับผม HD ด้วยอย่าลืม มาแล้วโอ้โหนี่อาจารย์เหรอ น่าเรียนด้วยกันเนาะอะไรเงี้ย โอ้โหเด้งซะด้วยเฮ้ยไม่เกี่ยวแล้ว
遅くなった。
ไม่เกี่ยวแล้ว อือฮึมาเริ่มเลยดีกว่า อ๋อเป็น
あの子らと同じ ことは簡単にはできないわ。
real time แล้ว อันนี้เป็นฝ่ายซูซาคุใช่ไหม
高度の機密
ที่มาช่วยใช่ไหมด็อกเตอร์
技術開示も。
อาเลเซีย
ドクター・アレシア、
ด็อกเตอร์อาเลเซีย
クリスタルジャマーに関しては
ฮะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Crystal Jammer หรือยังอ๋อไอที่
何か分かりましたか？
そうね。
มันใช้ทำให้เราใช้เวทมนต์ไม่ได้ใช่ไหมพวกนั้นใช้เวทมนต์ไม่ได้
私の推測だと、あのジャマーは普通の人間に扱えるものじゃない。
นิดนึง ฉันคิดว่า แน่นอนอะไรเนี่ยมัน
制御できるのはルシだけ。それと、
ฮะ เดี๋ยวนะพี่พยายามฟังอยู่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ฟังอยู่
ロリカ消失後、大掛かりなジャマー使用は確認されてないようだし。
สาแว่นอีกแล้วใหญ่จุง <laughs> นะ
ジャマーに関しては、ルシに何かがあって、
ดูจากลักษณะข้อมูลแล้ว
今は使えない状況、
นายนะอ๋อ มันเกิดขึ้นกับลูซี่อ๋อก็คือไอ้ตัว
というところですよね。
そうだったとして、
jammer ทำให้ลูซี่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ย
現状を打開する策は何かあるのかね。
อ๋อ โอ้ cutscene ยาวแล้วน้องจังหวะนี้ไม่ได้ไม่
候補生の戦闘介入。
มันไม่จบแล้วจังหวะนี้พี่ว่า <laughs> ไม่จบแล้วไม่จบแล้ว
現在の防衛戦力をそのままとし、
ไม่ได้เล่นแล้ว วางจอยแล้วทั้งนั้น
現状を打破するに、
อ่าฮะ
最もふさわしいかと。
อ๋อเดี๋ยวนะอ๋อก็คือให้เรา
アギト候補生ともなれば
ถ้าเกิดว่ามันใช้นั้นเราก็ไม่ป้องต่อเราก็ต่อสู้ไม่ได้ใช่ไหมอ่าฮะอะไรเงี้ยอืม
戦力になることは間違いありませんな。
しかし、ペリステリウム守護の拡大解釈にならんかね。
อือฮึเดี๋ยวนะพี่ฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่ ขอบคุณน้องที่ให้ดอกไม้นะครับผมขอบคุณทุกคนจริงที่อ่านชื่อไม่ทันจริงเพราะเยอะมากดูไม่ทันเหมือนกันเมื่อกี้แวบๆนะ
ルシが生まれるとは信じの必要はなかろう。
そうですね。
แต่เอาเป็นว่าหลักๆก็คือพี่ก็แปลไม่ทันเหมือนกันเพราะว่าเยอะ
院長様のご判断を仰ぎましょう。
ในเรื่องมันยาวมากแต่ยังว่าหลักๆก็คือพวกนี้จะเหมือนจะยังไม่อยากไปสู้เพราะว่าเหมือนกับว่ามันเหมือนกับเราไม่แปลว่าฝ่ายตัวนี้มันไม่อยากจะไปบวกไม่อยากไปทำศึกกับเขาอะไรเงี้ย
今は朱雀存亡の時です。誰もが試練にさらされています。アギト候補生たる彼らは、
แม้แต่กลุ่มอีเวนต์
朱雀のための戦いを
แม้แต่กลุ่มของพวกซีโร่ก็ตามอะไรก็แบบว่าไม่อยากแบบว่ามีคนแค่นี้ไม่อยากให้ไปสู้อะไรเงี้ยให้ป้องกันตัวอย่างเดียวก็พอแล้วอะไรเงี้ย
厭わないでしょう。
それでは、議会での正式な裁可をします。
ไม่ฟรีครับผมน้องซื้อครับซื้อ นะ เรียบร้อยฮะ โหลุ้นเหลือเกินกว่าจะได้เล่น ได้เล่นอย่างเนี้ยยังอีกเหรอ นี่คือ Fountain Courtyard อ๋อนี่คือซ่อมที่บุกเมื่อกี้คือซ่อมเสร็จแล้วเหรอโอ้โหสุดยอดเร็วเหลือเกิน อย่าฝัดครับน้องอย่าฝัดอย่าสแปมครับอย่าสแปมครับผม นะซื้อครับซื้อครับซื้อ สวัสดีอ้าวเขากำลังคุยกันเขาเป็นแฟนกันแน่ๆเลยเราไม่คุยแล้วกัน อ้าวอันนี้ก็เหมือนกันเป็นแฟนกันใช่ไหมเราไม่คุยแล้วกันเดี๋ยวผู้ชายไม่มา เอ้าไม่คู่วายก็ไม่บอกอ้าวนี่อยู่คนเดียวดีมากเข้าไปคุยเลยแล้วกัน โอ้โห เอาไม่อยากเชื่อเลยเกี่ยวกับข่าวลือเกี่ยวกับอะไรนะ Crimson Class Cadet อ๋อคือพวกเราใช่ไหมพวก Class Zero อ๋อว่ากันไปพวก First Class อย่างเราฉันชื่ออากิจาก First จาก class First ยินดีเป็นเกียรติอย่างยิ่งอะไรเงี้ย นะ อ๋อทำไมไม่เดินดูรอบๆล่ะว่าเมืองนี้มันเป็นยังไงว่ากันไปอ๋อ ทางซ้ายเป็นเมืองเป็นฮอว่ากันไป ไปทางนี้เพื่อเข้า register โอ้โหมันเยอะเฮ้ยมึงใหญ่ไปไหนเนี่ย <laughs> ให้ตามสัญลักษณ์นี้ไปเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายโอเค แค่นั้นแหละตาม Call of Duty อะไรแบบว่าเป็นเป้าหมายให้เราเดินตามแค่นั้นแหละ อ๋อให้เราฉันจะรับหน้าที่อันนี้ว่ากันไปอือฮึ จ้ะ option อ๋อให้กด option เพื่อดู อ๋อ ให้ไปทางซ้ายนั่นใช่ไหมอ๋อทางขวานี่คือแผนที่ใช่ไหมเป็นจุดต่างๆมีร้านกาแฟด้วยดีมากกินได้กินดีเลยทีเดียว สวัสดีหนู รู้จักพี่เปล่า ไม่รู้จักใช่ไหมช่างมันเอ้านี่ใครเนี่ย อือฮึสงครามเริ่มสงครามกันแล้ว อือฮึ อันนี้ก็เอ้านี่ก็คู่วายไอ้คู่วายเหมือนกันนี่เป็นสาววายไอ้สาววายด้วยเราไม่คุยแล้วกัน วันนี้อันนี้เนื้อเรื่องแน่นอนดูจากลักษณะชุดแล้วใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ดีมากไปแล้วไปเดี๋ยวไม่ให้ไปเหรอ อ๋อทางนี้ยังซ่อมไม่เสร็จอือฮึแล้วจะกูไปยังไงล่ะครับ อ๋อต้องขึ้นไปก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเคกูมาผิดทางก็ขอโทษ <laughs> ขอโทษครับเป็นพระเอกมันย่อมหลงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ฮะพี่วินมาดูด้วยเหรอพี่วินด้วยเหรออ๋อได้พี่วินใช่พี่วินมาดูด้วย ไปเข้าสักทีแหมเดินหลงตั้งนานใหญ่เหลือเกินปราสาทเนี่ยแหม ว้า entrance โอ้อลังการอ่ะ ภาพสวยมากอ่ะเย็ดเข้ จาก PSP เป็นอย่างเงี้ยโอ้โห มี teleport ด้วยเฮ้ยถ้ามีชีวิตจริงมีก็คงจะดีแบบว่าอะไรนะเดินแบบว่าปกติขึ้นลิฟต์ใช่ไหมจากชั้นหนึ่งไปชั้น10เงี้ยเอ้ยขึ้นเข้า teleport ปุ๊บถึงชั้น10เลยอะไรเงี้ย โอ้มันจะอะไรเอ้ยตัวนี้นี่หว่า โอโป อ๋อ จะไม่ทำอะไรสักหน่อยหนึ่งจ้ะจ้ะจ้ะ อันนี้อะไรเขาเป็นแฟนกันอีกแล้วเหรอเขาคุยไม่คุยแล้วกัน ปล่อยเขาเป็นแฟนอันนี้ก็คู่วายแล้วโอ้โห โอ้นี่จะอันนี้โอ้นี่แบบว่าหลายเลยนะนี่หลายคนเลยเนี่ยแหมขอลายเซ็นด้วย เออ มันขอลายเซ็นกันด้วยอ่ะ <laughs> ไม่มุมกล้องมันสั่นเลยแปลกๆจังว่าแบบเกมนี่มันเป็นอะไรกับมุมกล้องเนี่ยมุมกล้องแม่งแย่จังเลยอ่ะ เอาคุณน้องให้ดอกไม้ครับผมนะเอ้าเจ๊โอ้โหเจอเรื่องเลยทีเดียว ชนเลยทีเดียว อยู่นี่เองเอสรออยู่ตั้งนานแล้วที่รัก ก่อนที่จะเริ่มเกี่ยวกับอะไรนะการสมัครอันที่คาเด็ตนี้ มีบางอย่างที่แม่เธออยากจะให้เธอรู้แม่กูเหรอ อยากจะเตือนเกี่ยวกับที่จะเข้า class zero โอเค โอเคว่ากันไปอือฮึ นอกจากเธอแล้วมีอีก22คนว่ากันไปอ่าฮะ Secret อือฮึครับผมขอบคุณครับที่บอก เกมนี้ครบทุกแนว <laughs> ขอเว็บไม่มีเว็บครับน้องไม่มีเว็บครับเกมอันนี้ซื้อแท้ครับผมถ้าน้องจะซื้อก็ลองเข้า iPlayStation 4 PS Store มีครับประมาณ 2,000 กว่าบาท แต่พี่ซื้อมาประมาณ 1,400 บาทเองครับนะ อย่า flood emo นะครับผมแล้วก็ช่วยกันคุยกันดีๆนะครับ ข้อมูลเกมพี่พยายามบอกอยู่แล้วบอกเรื่อยๆอยู่แล้วครับค่อยๆฟังไปได้ครับผมนะ ตรงไม้ของฟรีไม่คงไม่ไงก็คือน้องให้มาพี่ก็ขอบคุณไงเออน้องเพียวเมโลดี้นะบอกว่าดอกไม้เป็นของฟรีเป็นของฟรีแต่พอรวมๆกันมันก็ยิ่งใหญ่เข้าใจไหมแล้วพี่ต้องขอบคุณเสมอเข้าใจไหมเออ ฟังดูดีอ่ะแบบ พระเอกเหลือเกินกู คือจริงแล้วกูก็หวังตังค์อยู่เหมือนกันแหละแต่เอาเหอะตอนนี้ต้องเดี๋ยวนะกูต้องเลี้ยวไหนเนี่ย นี่อ่ะนี่แหละใช่ Classroom Zero อ๋อเข้าโรงเรียนแล้วไม่ต้องบอกแล้วพี่พูดชื่อภาษาไทยถูกไหมศึกป่นฟ้าโรงเรียนมหาเวทชื่อถูกแล้วก็คือมันเรียนกันอยู่เนี่ยมันเป็นนักเรียนกันอยู่เลยเนี่ยพวกเนี้ยเห็นนะ อยากให้ลง PC มากๆคงไม่น่าจะลงครับน้องเพราะว่าเกมนี้มันเหมือนกับเขาทำลง Exclusive ให้ PS4 อ่ะนะ มันลงเฉพาะอ่ะคือแบบว่าทีมงานเขาทำลงเฉพาะจริงๆอ่ะอะไรเงี้ยเขาไม่ลง PS4 อะไรเงี้ย มา เล่นนี้นิดหน่อยเดินไปเดินมาแล้วก็เข้า cutscene ต่อโอ้เกมสมกับเป็น Final Fantasy จริงๆเว้ย คราวหน้าเขาต้องเปลี่ยนเกมเล่นแล้วล่ะพี่วะ
一応初めてとなるな。私が諸君の指揮隊長となる
ฉันเป็นผู้นำ Commanding Officer ที่นี่ชื่อคุราซาเมะ
クラサメだ。指揮隊長？そうだ。
เป็นผู้นำ
諸君は私の指揮下に入ってもらう。
ใช่พวกเธอต้องทำตามคำสั่งของฉันอะไรเงี้ย
すでに魔法局局長
เป็นหัวหน้าเองอะไรเงี้ยแล้วฉันรับคำสั่งมาโดยตรงจากท่านนะเนี่ยจากแม่เหรอ
アレシア・アブラシアより許可が下りた。お前ら
อ่าฮะ
俺らマザー以外の指図は受けねえぞ。
เฮ้ยฉันรับคำสั่งจากแม่คนเดียวเว้ยอ้าวมีเรื่องแล้ว
じゃねえんだよ。
เฮ้ยมึงไม่ต้องพูดมึงอะโอ้โหตบปากแตกอู้สมน้ำหน้าเอ้ยไม่ใช่เพื่อนกู <laughs> โอ้โหตบไกลด้วย มึงไม่ตบมึงบอกก่อนว่าจะตบหลบไม่ทันโอ้เจ็บปากโอ้ เฮ้ยมึง บังอาจอย่าเก็บปากไว้แตกหน้าหนาวเฮ้ยมึง เฮ้ยอย่านะเจอน้ำแข็งเฮ้ยขอบ้างโอ้ชิบเกือบแล้ว เฮ้ยมึงหน้าหลอดกูปล่อยไว้งั้นแหละไม่ต้อง เฮ้ยนี่เก่งเว้ยเก่งเว้ยอะไรเงี้ย <laughs> อีกไม่นานที่ถ้าเราส่งเป็นไลน์ครับผมถ้าเกิดว่าน้องๆทุกคนทำหนุนพี่ก็ยินดีที่จะทำเรื่อยๆครับ บอกเลยว่ามันเป็นคำสั่งของแม่อะไรเงี้ย ทำไมฟังคำสั่งของแม่งั้นเหรอ
気が済んだか。
ฟังก็ได้กลัวโดนมันตบอีกรอบ
以後
ไม่พอใจไง
諸君は私の指揮のもと
ดี จากนี้ไปฮะ
ミッションに参戦してもらう。
ทุกอย่างจะขึ้น mission ต่างอยู่ที่คำสั่งของฉันอะไรเงี้ยตามคำสั่งของฉันเดี๋ยวนี้
こちらから指示もない。他の候補生と同じよう院内で生活するがいい。
ว่ากันไป นะฮะ
そうだ。
ต้องไปค่ายด้วยเหรอ campus อะไรเงี้ยใช่
今までそんなことしてなかったのに、なんで急に？
เราไม่เคยทำอย่างนั้นมาก่อน ทำไมต้องเริ่มตอนนี้ด้วยล่ะ นั่นก็มาจากแม่เหมือนกันเหรออ๋อ
ドクター・アレシアからの指示。
ใช่ดรอลิเซียเป็นคำสั่งของดรอลิเซีย
それと、
อ๋องั้นก็
候補生マキナ、候補生レム、
เอาล่ะทุกคน
入れ。
ขอให้เริ่มนะฮะเข้ามาได้วางกันไป แม่
本日付でクラスゼロへ配属となる
มันซะเหลือเกินขอบคุณน้องจีรายุทธนะที่ให้รูปนกกาบินน่ารักจังเลยอ่ะจุ๊บๆโดนนักเรียนกระทืบ
候補生マキナとレムだ。マキナクナギリです。よろしく。
レム
อันนี้อาจารย์กระทืบนะพี่ว่านักเรียนสู้ไหมทุกคนน่ะ
です。よろしくお願いします。
อ๋อนี่คือเลมอ้อคนเมื่อกี้ที่เข้าที่เป็นนั้นใช่ไหมมาเข้าเรียนที่นี่ด้วย
別名あるまでは自由にしろ。
แม่มันลงมันอนิเมะญี่ปุ่นอ่ะแบบมาเรียนที่แบบว่าเป็นโรงเรียนคลาสอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะอนิเมะญี่ปุ่นชัดๆอ่ะอะไรเงี้ยอ๋อ
諸君の成果を期待する。クリスタルの加護あれ。
เรียบร้อย พี่ว่าคงไม่ได้ต่อต้องพี่ว่าพอดีว่าพี่มีธุระเนี่ยน้องๆ
改めてよろしく。この間は助かったよ。
คงเดี๋ยวคงจบตรงนี้พี่คงจะพอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันเนาะ
助けてくれてありがとう。
ขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้มากค่ะแบบว่าขอบคุณจริงๆจากจิตใจใจใจเลยจากหน้าอกแน่นอกเหลือเกินอะไรเงี้ย
でも、クラスゼロって本当にあったんだね。
ไม่อยากเชื่อเลยว่าคลาสซีโร่มีอยู่จริงอะไรเงี้ย
私たちの間じゃ、来年から七不思議の一つに加えようって言われてたくらいだし。
อ๋อ คิดว่ามันเป็นแค่ตำนาน
それにすごいよね。たった3人でルスまで倒しちゃうなんて。
ที่ไม่อะไรเงี้ย แต่พวกเธอนี่แข็งแกร่งจังเลยอะแค่ 3คนก็จัดการลูซี่ได้แล้วอ๋อ
あ、そういえば、あの時
นั่นก็หมายถึงฉันด้วยสิอ้าวอีนี่พูดมาก
みんな武器も。
นะโอเคพี่ว่าพี่คงต้องจบ part แล้วมั้งหรือเปล่าจบเดี๋ยวนะดูหาว่า save ตรงไหนอ่ะนี่อะไรเนี่ย quest อย่าบอกว่า quest นะ time to mission อ๋อได้อีก6เดี๋ยวนะนี่คืออะไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะได้เล่นต่อเพราะว่าพี่มีธุระแล้วเนี่ยพี่ว่าพี่จะออกไปข้างนอกอยู่เนี่ยสักพักเฮ้ยนี่ฝนตกนี่หว่าเดี๋ยวลืมไป
本日より皆さんにスザクからの作戦や指示を伝えるMilitary Operation Organization Guidance Logistics
แต่ฝนตกอ่ะพี่ก็กลัวว่า มันจะไฟมันจะดับไงพี่จะจบตรงนี้ก่อน cutscene มันยาวซะเกิน
略してモーグリクポ。
มันชื่อโมเกลนะ
人によってはMilitary Operation Guidance
เป็น Operation Guide เรียกว่าม็อกก็ได้ม็อกกุโปะ
モグと呼ぶクポ。好きな方で呼ぶクポ。
เสียงแม่งโคตรน่ารักเลยบอกตรง
よろしくお願いするクポ。
นะ
好きな方？
อะไรก็ตามเหอะแล้วแบบว่า
じゃあ、モグリンだ。
โมกุลิน
モグリン、モグリン、モグ
เอาโมกุลินละกันนะฮะ
リン。
โมกุลินลิ้น
違うクポ。
บอกว่าไม่ใจไงกุโปไม่เอาลินสิไม่เอาลิน
リンはいらないクポ。それに、
โอ้ย
名前は別にちゃんとあるクポ。
จะน่ารักไปไหนเนี่ยแหม คุณน้องที่ให้ดอกไม้ครับผมขอบคุณมากครับผมนะ
なんて言うの？ハッツミカミネロートヨースナエリプルチクポ。
อะไรเนี่ยอ๋อ
でも難しいからモグリンでいいよ。
มันอ่านยากจังเลยอะโมกุลินก็น่าจะฟังดีๆแล้วนะ
いいよって、何
ดีเหรอกุโป
クポ。
นี่คือแบบ ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยนะแต่กูเสือกเข้ามาคุย <laughs> ขอโทษด้วย อ๋อโอเคนี่เข้าเรื่องแล้วใช่ไหม ให้เราเลือกก็คือทำภารกิจต้องมาคนนี้ใช่ไหม อ๋ออันนี้อะไรอ๋อนี่คือ info เดี๋ยวนะ อันนี้ก็นั่งสบาย หลับปะเนี่ย อันนี้คือเข้าเรื่องปะเข้าภารกิจปะ เราก็กดเข้ามาโอ้โหดอกไม้มาเพียบเลยขอบคุณครับผม
そういえば、
นะ
はじめましてですよね。
สวัสดีได้เจอด้วยกันเราเคยเจอกันอีกครั้งกันแล้วอ่ะเคยเจอ นี่บอกนะว่าเราต้องนั่งฟังคนนี้คุยไปเรื่อย
私はリュースです。
キングだ。
นะฮะ ราชาเหรออ๋อคิงเป็นคิงอันนี้คิงเหรอ
え？
อาเรียอะไรเหรอ
アリア
อาเรีย
さんっておっしゃるんですね。
งั้นเธอก็ชื่ออาเรียสินะ ใช่ค่ะ แค่นี้ อ๋อคือสามารถคุยพวกนี้ได้ ต่อไปขึ้นไปข้างบนนู้นแต่ว่าพี่คงขอจบตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไป save ก่อนแล้วกันไอ้เราก็กลัวมันยังไม่ save ไง เอ้านี่กูมาอยู่ไหนเฮ้ยหลงทางเดี๋ยวมันมาถูกทางเราไม่เอาทางนี้เดี๋ยวกลับไป save ก่อนเมื่อกี้จะ save ตรงไหนนะเลี้ยวซ้ายใช่ไหม เลี้ยวไหนวะเลี้ยวต้องเลี้ยวนี่นี่ไง หลงทางแล้วกูงานนี้ชิบหาย อะไรเนี่ยยังต้องไปยังไม่ให้กลับเหรอโอ้นี่กูต้องไปจริงเลย <laughs> ไม่ว่ายังจบไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่ให้จบก็ไม่จบวะเอาไปกันต่อแล้วกัน สวัสดีนี่เซเว่นใช่ไหมจำได้ ไอ้นายเซเว่นผู้หญิงนายจำชื่อไว้ทุกทีเลยบอกตรงชื่อโคตรจำชื่อแบบว่าเยอะเกินไปละ memory ที่ต่ำขอโทษจริงอันนี้ใครอันนี้เทร อ่ะฮะอ๋อนี่คือเนื้อเรื่อง ไม่มีจุด save ให้จริงเหรอไม่มีจริงนะโอเค ไป <laughs> นะมันซะเหลือเกินยาวมาก
なんだここ。
ไม่จบอ่ะน้องอ๋อนี่คือหลุมศพ
墓地って言うんだよ。
เป็นสุสานที่แบบคนตายมาอยู่ที่นี่อะไรอะไรเงี้ยว่ากันไป
消えた人たちの名を刻んで
อ่าฮะ
歴史を残すところ。
อ๋อนี่นี่เอง
私たちは死んだ人間の記憶を失います。
อ่าฮะ เพราะมันเป็นความทรงจำ สำหรับคนที่ตาย
死んだ人間に
นี่มันตัวเอกไม่เห็นมีภาพตัวเอกโผล่มาเลยคือแบบอันนี้ก็คือเหมือนพวกนี้มันคุยกันอ่ะเราแค่เดินมาฟังเฉยๆอะไรเงี้ย
生きてる人間が縛られないようリサルが配慮だって聞いたことあるけど。
だから生きていた証として
ในเกมผลที่เราต้องรู้เกี่ยวกับ knowing tag ที่อยู่เบื้องหลังพวกของพวกนี้ที่เราจะไปอ่าฮะ
ノーイングタグ の出撃前の引き取り手のいないタグは
โอ้ชักเมื่อยเนี่ยบอกกันตรง
死んだ者の証になる。
นั่งเล่นนานชักเมื่อยเนี่ย
そうして
นั่งเล่นจนเหนื่อยอ่ะจริง
残ったタグの名をここに刻むの。
ๆอ่าฮะ
スザクのために死んでいった人だ。
คนที่ตายอ๋อไอ Vermilion Bird นี่คือที่ว่านี่คือนกสุสคุใช่ไหมมันภาษาอังกฤษญี่ปุ่นภาษาอังกฤษไง
私は出会った人や一緒に作戦に出る人の名前を必ず書き留めておくの。
อ่าฮะ
そして
แล้วจะได้ไปกันนอก mission อ๋อไปลุยกันที่ mission
作戦が終わった時に知らない名前がないか確認する。
จาก mission จะเข้ามาดูชื่อ
そこに覚えていない名前があった時は、ここに来て
ว่ากันไป อ๋อ
知り合いだったはずのその人を
ต้องจำชื่อพวกเขาที่เขาออกไปที่ออกไปตูที่ปอที่ออกไปต่อสู้ด้วยกันจะจำชื่อพวกเขาไว้ตลอดอะไรเงี้ย
思い出すことはできないけど。
แต่ยังจำชื่อไม่ได้ทุกคนอะไรเงี้ยก็แค่นี้แหละ เอ้าแล้วกูมาแค่นี้เนี่ยนะโอ้ขอบคุณเกม โอ้ ยังจะเข้าไปได้เหรอเนี่ย ออกกินได้ด้วย อ๋ออยู่ที่นี่เพิ่งผ่านไป อ๋อบางอีเวนต์จะเกิดขึ้นเราต้องเข้าไปคุยอีเวนต์ด้วย ทำไมชีวิตเรามันลำบากได้ขนาดนี้ คือแบบมันเหมือนกับแบบอะไรนะเกมแบบว่าเดินไปทั่วอะไรเงี้ย พระเอกสอดเหนม มากูโป๊มาอีกแล้วเสร็จแล้วใช่ไหม โอเควันนี้เป็น mission อ๋ออันนี้ให้เลือกเป็น mission ได้ อันนี้ที่เป็นรูปถ้าเป็นรูปสีเหลืองนั่นคืออะไรนะจะเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมอันที่เหลือจะเป็นเรื่องเสริมอะไรเงี้ย object ต่างๆอ๋อ mission มาแล้วไปเลยที่ Center Command อ๋อกูโป๊กูโป๊ เย้กูโป โอเค คือกูไป save ได้ยังครับกูจะกลับไป save แล้วครับอีนี่ก็ยังนั่งอยู่ไม่เหนื่อยแล้วนั่งเท้าคางอยู่เนี่ยก็ กลับแล้ว เปิดแล้วโอเค โอเคน้องนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเราคงต้องจบ save โอเคเนี่ยเดี๋ยวคงต้องจบ part ไม่จบ <laughs> จบไม่ cutscene อีกเอา
これって何？
นี่มันอะไรเนี่ย
レリック端末クポ。
มันคือ Relic Terminal ไงกุโปะ
レリック。スザククリスタルが生み出しているとも言われている
Relic คือ เป็น artifact ที่เป็นตำนานของพวกเรากลุ่มพวกอะไรนกหงส์แดงอะไรเงี้ย
謎の多い遺物ですね。時間や空間に干渉する力を持っているとも聞きます。
สุสคุอะไรเงี้ยฮะ มีพลังเหนือกาลเวลา
そういう言い伝えもあるクポ。
ในตำนานบอกไปแล้วกูโป
スザクでは魔法の力と合わせて
มันจะเชื่อมต่อพลังเวทมนต์สำหรับผู้ใช้กับข้อมูลที่จะเชื่อมที่จะสื่อสารอะไรเงี้ย
端末や通信装置としても使用してるクポ。情報の記録
ไว้สับ save นั่นเอง
などができるクポ。
ประมาณนั้นแหละคุโปะ
確か候補生は世界に点在する
ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิดแล้วก็
自然発生したレリックでも同じことができるのよ。
มันเป็น relic ที่นี้อยู่ทั่วโลก
その通りクポ。
ถูกต้องแล้วคุโปะ
もし見つけたら
ถ้าหากว่าเจอหนึ่งอันแล้วก็ลองไปเช็คดูสิ
調べてみるといいクポ。
ก็คือว่าให้เปิดจุด save ใช่ไหมเปิดจุด save โอเคได้จบสักที <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวพี่จบไลฟ์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันอีกตรงนี้นะโอเคนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมเดี๋ยว save ก่อนเดี๋ยวพี่ปิดแล้วไปคุยที่คาริน่าต่อเนาะโอเค cutscene ก็กินไปแบบมหาศาลแล้ว gameplay นี่แทบไม่มีเลย <laughs> gameplay นี่เลยแป๊บเดียวยิงจับจอยแบตจะหมดเพราะไอ้นี้แหละ โอเคมาเดี๋ยวพี่ไปกลับไปที่อันนั้นนะฮะที่กาลิน่านะครับผมโอเค